สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยครับเด่น สองตัวล่างเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนดีกว่านะครับเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะนะครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับเด่น สองตัวล่างนะครับอ่ะสูตรในการคิดคำนวณนะครับหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบล่างบวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งสูตรถัดมานะครับหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกกัน หนึ่งครั้งเท่ากับบวกหนึ่งบวกหกบวกหนึ่งนะครับอ่ะมาเริ่มเลยนะครับ หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกแปดเป็นสิบสี่บวกหนึ่งเป็น สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด บวกหนึ่งเป็นสิบเก้านะครับอ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้านะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับสามตัวบนออกแปด หนึ่ง แปด สองตัวล่างออกเก้า ห้านะครับ หลักสิบหน่วยล่างนะครับคือเก้ากับห้านะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับเก้า กับห้า มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดบวกหนึ่งเป็น สิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสามนะครับเนาะ อ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับเนาะ แปดบวกแปดเป็นสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด บวกหกเป็นยี่สิบสาม บวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่นะครับเนาะอ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับเนาะ สามตัวบนออกหนึ่ง สาม ศูนย์ สองตัวล่างออกเก้า สี่หลักสิบตัวล่างคือเก้ากับสี่นะครับสูตรที่คำนวณนะครับเก้ากับสี่ มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับเนาะ สามบวก ศูนย์ได้สาม สามบวกเก้าเป็น สามบวกเก้าเป็นสิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามบวกสามเป็นสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหกได้แปด แปดบวกหนึ่งได้ เก้านะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกศูนย์ เก้า สาม สองตัวล่างออกเจ็ด แปดหลักสิบหน่วยล่างคือเจ็ดกับแปดนะครับสูตรที่คำนวณนะครับเจ็ด กับแปดมานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชมเก้าบวกสาม นะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ นะครับอ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับสูตรถัดมาเนาะ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหกได้สิบ สิบบวกหนึ่ง ได้สิบเอ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกหก สามศูนย์ สองตัวล่างออกสามศูนย์หลักสิบหน่วยล่างคือสามกับศูนย์สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับสาม กับศูนย์มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสามเป็นหกบวกหนึ่งได้ เจ็ดบวกสามได้สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับหกบวกศูนย์ได้หก หกบวกหนึ่งได้ เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่นะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกศูนย์หนึ่งเจ็ด สองตัวล่างออกศูนย์สี่หลักสิบหน่วยล่างคือศูนย์กับสี่สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับศูนย์กับสี่ มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามนะครับเนาะ อ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับเนาะ เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด บวกหกเป็น สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้านะครับเนาะ อ่ะเราก็จะได้สถิติกันครบแล้วนะครับเนาะท่านผู้ชมเราก็จับให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับก็จะได้ เก้าแปด เก้าสี่ เก้าห้า สองแปด สองสี่ สองห้า สามแปด สามสี่ สามห้านะครับเนาะ สถิตินะครับ ฮานอย เด่น เด่นเด่น สองตัวล่าง วันที่ อ่า ยี่สิบ นะครับอ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการคลิปหนในวันนี้เนาะ อ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยเด้อเนาะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะอ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้ วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับอ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคำนวณแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ